สวัสดีค่ะโมเชื่อว่าหลายท่านคงเคยสงสัยนะคะว่าทำไมป้ายไฟที่ตั้งอยู่ในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้า ร้านอาหาร หรือว่าร้านค้าถึงมีความสว่างที่แตกต่างกัน วันนี้เราจะได้ทราบกันค่ะ รวมไปถึงเราจะได้รู้กันว่ามีวิธีการเลือกไฟให้เหมาะกับป้ายไฟที่ตั้งอยู่ในสถานที่ต่างๆกันยังไง เราจะได้ทราบจากผู้รู้ สวัสดีค่ะลุงหอยพารวย
สวัสดีครับน้องโม
ค่ะลุงหอยพารวยคะวันนี้โมอยากทราบจังเลยค่ะว่าทำไมป้ายไฟแต่ละที่ถึงมีความสว่างต่างกันคะ
ครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องพูดถึงก็เรื่องแสงสีขาวเนี่ยมันมีในเรื่องของอุณหภูมิสีซึ่งอุณหภูมิสีเนี่ยนะครับจะมีค่าแตกต่างกันในเรื่องของอารมณ์ถ่ายทอดของสำหรับผู้มองนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งในเบื้องต้นผมได้เตรียมตัวอย่างไฟไปแล้วว่า
อา
ในอุณหภูมิของสีขาวเนี่ยนะครับมันแบ่งเป็นอุณหภูมิสีเป็นสีอะไรบ้างนะครับผมก็อย่างแสงสีขาวเนี่ยอย่างตัวอย่างที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับเราก็จะมีแสงทั้งหมดอยู่5เฉดสีนะครับเราจะเริ่มต้นจากแสงสีแรกเลยนะครับซึ่งเป็นแสงกลุ่มสี
อา ค่ะ ค่ะ
warm white ซึ่งมีอุณหภูมิแสงอยู่ที่ประมาณ 2,700 ถึง 3,000K นะครับน้องโมดูแล้วดูรู้สึกจะแสงรู้สึกเป็นยังไงฮะดูแล้วเป็นยังไง
ค่ะ ตามชื่อเลยค่ะรู้สึกอบอุ่นค่ะ
นะครับผมนะครับซึ่งแสงสีเนี่ยส่วนใหญ่ ก็จะไปอยู่ในงานป้ายที่เราเห็นกันอยู่นะครับผม
อ๋อค่ะ
จะส่งผลให้ดูแล้วรู้สึกอบอุ่นรู้สึกเป็นกันเองนะครับ
อาแล้วอุณหภูมิสีต่อไปล่ะคะ
ในนี้ ต่อไปนะครับมันก็จะเป็นอุณหภูมิแสงในกลุ่มของ 4,000K
อืมค่ะ
นะครับก็จะรู้สึก เย็นตาขึ้นมานิดนึงนะครับ
อา เราเรียกเฉดนี้ว่าอะไรคะ
ตัวนี้เราเรียกเป็น cool white นะครับหรือบางคนก็เรียก
Cool White ค่ะ
natural white
อ๋อ
แสงจะใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้ถ้าไปอยู่ในงานป้ายก็จะไปอยู่ในกลุ่มของงานที่อยู่ในศูนย์การค้า
ค่ะ
หรืออะไรที่ต้องการให้แบรนด์ตัวเองดู
อืม
luxury ขึ้นนะครับมันจะใกล้เคียงว่ามองมันอะไรที่เป็นธรรมชาติ
อ๋อค่ะ อ๋อก็จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ให้ดู Luxury มากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วอุณหภูมิสีเฉดต่อไปล่ะคะ
เฉดต่อไปนะครับเริ่มจาก 4,000K มาก็จะเป็น 5,000K คือ 4,000K กับ 5,000K เนี่ยแทบจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันเพิ่มไปอยู่ในตัวอักษรบ้างไฟป้ายอย่างที่เราเห็นตามศูนย์การค้าทั่วไปนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ที่พูดผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเวลาเราเดินในศูนย์การค้าหรือเราเดินสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินรถ
อา
BTS เราจะเห็นความหลากหลาย
ค่ะ
ความรู้สึกในการมองเริ่มแตกต่างกันนะครับผม
อืม ใช่เลยค่ะแล้วอุณหภูมิสีเฉดต่อไปล่ะคะ
นะครับ เฉดต่อไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มในกลุ่มของเฉดที่ 6,000K นะครับ
อืม
6,000K เนี่ยนะครับเริ่มสว่างขึ้นมาละ
ใช่ค่ะ
จะเริ่มรู้สึกเย็นตาขึ้นมาละ
อืมอันนี้เราเรียกกันว่า
นะครับ Daylight
Daylight
กลุ่ม Daylight จะเป็นไฟประมาณ
ค่ะ
6,000K นะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในกลุ่มของงานป้ายในตัวอักษรขนาดใหญ่ที่ต้องการ ให้มีความเข้มของสีขาวเยอะๆรู้สึกสว่างเยอะนะครับผมนะครับ
อา แล้วอันนี้มีอีกเฉดไหมคะ
อีกเฉดหนึ่งนะเป็นเฉดสุดท้ายในกลุ่มของไฟสีขาวนะครับก็จะเป็นกลุ่มของไฟ 9,000K ทีนี้เราก็จะมีความรู้สึกเย็นตาขึ้นนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะไปอยู่ในงานที่งานป้ายในกลุ่มที่ต้องการโชว์ตัวหนังสือที่ต้องการไฟสว่าง
เราเรียกเฉดนี้ว่าอะไรคะลุงหอย
บางยี่ห้อเรียก cool white บางยี่ห้อเรียก cold white รู้สึกเย็นนะครับ
อ๋อ ค่ะเอาละค่ะวันนี้เราได้ความรู้จากลุงหอยพารวยกันเยอะมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณลุงหอยมากๆเลยนะคะ
ครับครับน้องโมครับ
ค่ะทุกท่านคะโมเชื่อว่าวันนี้เราได้ความรู้แล้วก็ได้เทคนิครวมถึงเคล็ดลับในการเลือกอุณหภูมิสีให้เหมาะกับป้ายไฟที่ตั้งอยู่ในแต่ละสถานที่กันค่ะซึ่งเชื่อได้เลยนะคะว่าจะต้องเป็นประโยชน์มากๆค่ะในโอกาสหน้าเราจะมีเคล็ดลับความรู้อะไรมาให้ทุกท่านได้ทราบกันอีกสามารถติดตามได้ผ่านทางแฟนเพจ LED Sign and Decor ค่ะสวัสดีค่ะ